กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านอันน่ะหนองลีอยู่พี่น้องเอ้ย กะอยู่มานำกันกับบ่าวต้าคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย สบายดีบ่าวต้า สบายดี เฮ็ดหยังบ่าวต้า
สบายดี โดย แบบนั่งคิดอยู่แม่พี่น้องว่าเป็นหยังอะนะ <laughs> เพิ่นคือเอาใบตองกล้วยผูกเนาะ แบบเพิ่นคือบ่เอาไปผูกแขนผูกหลังจากมาแต่ผีป่าช้า
โอ้ อันนี้ อ๋อ บ่าวจิตก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะนะ
แม่น บ่าวจิตก็เคยเห็นอยู่บ่นี่ แม่น หากำลังมาหมู่บ้านเพิ่น
อันนี้บ่เคยเห็นพี่น้องเนาะ ซี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง แล้วตามความเชื่อเนาะ ตามความเชื่อของอันน่ะแต่ละหมู่บ้านเนาะ แม่นๆๆๆ
แม่น ตามความเชื่อ โดย ก็ยังแปลกนะ เป็นหยังเพิ่นจะบ่เอาผ้าผูกเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นความคาใจบ่าวต้า
แม่น ก็อีกบัดอันน่ะเรื่องหนึ่งบ่าวต้า โดย ก็คือกะอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อของอันน่ะหมู่บ้านนี้เนาะ แม่น กะอันน่ะคือบุญบั้งไฟบัดนี้ มันก็ไปเทียบกันหั่นแหละเนาะ บุญบั้งไฟอันน่ะคือบ้านเฮามื้อน่ะ แบบว่าเป็นหยังอันน่ะเพิ่นต้องโฮยข้าวสารเนาะ ก็คืออันน่ะมีอันน่ะพี่น้องเนาะ หลายๆคนเนาะ เพิ่นก็สงสัยเนาะ เพิ่นก็อยากถามว่าเป็นหยังต้องหว่านข้าว หว่านไปแล้วก็ถิ่มเหี่ยไปซื่อนะ คือบ่เก็บไว้กินหั้นนะ บ่าวต้า
ถ้าอันนี้บ่าวต้าการันตีได้เลยเนาะ เกือบว่าจะ 100% แล้วแม่พี่น้อง บ่ อย่าถ้าอยู่แถวลาวเฮานี่นะ ประเทศลาวเฮา แม่น เกือบว่าจะคล้ายๆกันนะ แต่กะเว้าแล้วกะมันสิมีหลายกว่าน้อยไป เรื่องโฮยข้าวสารนี่นะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแบบเนาะ ตามความเชื่อเนาะ แม่น บางคนก็คิดว่าแบบตอนที่เนาะ เฮาทำบุญน่ะนะ เฮาทำบุญกับคนแล้วก็ทำบุญกับสัตว์นำ นะ ทำบุญกับสัตว์นำเนาะ ก็คือแบบโฮยข้าวสาร ในวัดในวาก็ล้วนแล้วมีเป็ด เอ้ย มีนกกังแก มีนกกังแกหรือนกอีลาบพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็แบบมีสัตว์สาวาสิ่งเนาะ ที่ว่าเป็นนกเป็นหยังลงมาจิกข้าว จิกน้ำกิน
อ๋อ คืออยู่ไสอยู่ไสก็ต้องมีบ่ บ่าวต้า อันนี้ ความเชื่อบ่ บ่าวต้า โดย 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 มีนกกังแกเนาะ บ่ได้ก็ทำบุญทำทานให้กับอันน่ะสัตว์สาวาสิ่งพร้อมบ่ บ่าวต้า
แล้วก็หนึ่งก็คือข้าวสารนี่แบบ คือเพิ่นเว้านี่เนาะ ทานข้าวนี่กินบ่เบิด จกบ่ลงกินบ่เบิดจักเทื่อเพิ่นว่านะ
ก็เลยเป็นเหตุอันที่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องเนาะ นั่นน่ะ บุญเดือน 3 ก็คือกันนะ อ๋อ แม่น หั่นนะพี่น้อง ก็บ่ได้แม่นว่า
โดย แม่น ทุกประเพณีเนาะ ที่ว่าเกี่ยวกับแห่บดแห่บวชจังซี่นะ เพิ่นก็สิโฮยข้าวสาร แต่แท้จริงเนาะ แบบจังใดนั่นบ่าวต้าก็บ่ฮู้นะ อันนี้ก็คือเดาๆไปนะ เพราะว่าเพิ่นก็
โอ้ ความเชื่อเนาะ พ่อแม่ตายายเนาะ
แม่น ก็ได้ยินผู้ใหญ่เพิ่นเว้าว่าทำบุญนำคนแล้วก็ทำบุญนำสัตว์นำนะ ก็คือสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง เฮาโฮยข้าวสารไปก็มีไก่เนาะ มีนกลงไปจิกไปกินนำจังซี่นะ
แม่น ก็คือพ่อแม่ พ่อเฒ่าผู้ตายายเพิ่นพาเฮ็ดพาทำพี่น้องเอ้ย แม่น ก็คือสิได้ไขข้อสงสัยเนาะบ่าวต้าเนาะ แม่นๆ
โดย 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 รุ่นต่อรุ่นนะ แต่ว่าถ้ามันสิถูกบ่หรือว่าบ่ผิดบ่เนาะ บ่าวต้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำนะ แม่นๆ อันนี้ก็ตามความเข้าใจพ่อแม่พี่น้อง
แม่น อันนี้คืออันนั้นความเชื่อของอันน่ะบ่าวต้าแน่เนาะ ก็คือแบบว่า ทางอันน่ะพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าได้ยินพ่อแม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะว่า ทำบุญนำคนแล้วก็ทำบุญนำสัตว์นะ แม่น มันต้องแม่นจังซี่แหละ เพราะว่าโฮยไปเนาะ ว่าขออนุญาตนำเบอร์พี่น้อง ถ้าสัตว์บ่กินมันสิกินเนาะ
แม่นๆ บ่ได้ก็เอาแบบอันน่ะ ຈົບໆ ກໍຄືອັນນ່າ ປະເພນີເນາະ ບ່າວຕ້າເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ
ປະເພນີນະ ແມ່ນໆ ອັນດີງາມແຫຼະເນາະ. ຖ້າແບບຄວາມດັ້ງເດີມມາ ເພິ່ນກໍໃຫຍ່ມາ ບ່າວຕ້າກໍລົງໄປທາງວັດທາງວາ ອັນຖ້າເປັນງານທີ່ກໍເຫັນເພິ່ນໂຮຍໂລດ.
ໂດຍ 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 ກໍຄືຊິແນວນີ້ຊະເນາະ. ໂດຍ ກໍຄືບ່າວຈິດກໍອັນນ່າ ຫາຍຂໍ້ສົງໄສແລ້ວຊະເນາະ ບ່າວຕ້າ. ໂດຍ ກໍມື້ນີ້ເນາະ ບໍ່ຮູ້ ຮູ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍຄົນ ບ່າວຕ້າ ແບບວ່າເພິ່ນກໍສົງໄສເນາະ.
ກໍບໍ່ຮູ້ບໍ່ນີ້?
ບ່າວຈິດກໍບໍ່ຈັກຄວາມຕອບເນາະ ບ່າວຈິດກໍເລີຍແບບວ່າອັດຄລິບເອົາດີກວ່າເນາະ ອັດຄລິບມານະ ບອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ
ແມ່ນໆໆ ກະຄືແນວນີ້ບ່າວຕ້າ ແລະກະອີກຢ່າງໜຶ່ງເນາະບ່າວຕ້າ ຢາກໃຫ້ບ່າວຕ້າວ່າພາໄປເບິ່ງເນາະ.
ໂອ້
ແມ່ນຫຍັງບ່າວຕ້າ? ບ່າວຈິດວ່າໝາກ ແມ່ນໆໆ ບ່າວຈິດວ່າໝາກນາວເນາະ ບ່າວຈິດວ່າ.
ທີ່ຕອນກາຍຂຶ້ນມາ ທີ່ຕອນກາຍຂຶ້ນມານັ້ນ ເຫັນໝາກໄມ້ນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ໆ
ບ່າວຕ້າວ່າໝາກກ້ຽງ ຫຼືວ່າໝາກສົ້ມ ບ່າວຕ້າວ່າ? ບ່າວຈິດວ່າໝາກນາວນີ້.
ບ່າວຕ້າເນາະ ນະ ຄິດວ່າໝາກກ້ຽງຫັ້ນນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ບັດບ່າວຈິດວ່າໝາກນາວ.
ແມ່ນບໍ່?
ເບິ່ງໃບ ບັດຈະຄືໃບໝາກກ້ຽງ ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ໝາກບັດຄືບໍ່ເຫຼືອງ
ບ່າວຕ້າ ໃຫຍ່ ພິສູດຈັກລູກດູ ບ່າວຕ້າ ພິສູດຈັກລູກດູຫາ.
ຢູ່ຈັກລູກ
ຍັງນະວະ ຍັງຢູ່ນະ ເຈົ້າຂອງຄົນດຽວເບິ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້າຂອງຄົນດຽວ.
ໂອ້ຍ ຂໍລັກແດ່ເດີ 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 ຈັກກະນາ ຈັກໝາກໜຶ່ງ. ໂອ້ ໝາກນາວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ບ່າວຕ້າ ເຮັດວ່າໝາກກ້ຽງ ບ່າວຕ້າ. ໂອ້ ເອົາ ບ່າວຕ້າ ຈັບກ່ອນ ຈັບກ່ອນນະ ຈັບກ່ອນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໝາກນາວເນາະ.
ກະຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບ່າວຈິດກະຂໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂໍລັກເນາະ ຂໍລັກນຳອັນນ່າ <laughs> ເຈົ້າຂອງເພິ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ບ່າວຈິດກໍຂໍໃໝ່ຕິແຫຼະເນາະ ເພິ່ນຈັ່ງອັນນີ້ກະ.
ບ່າວຕ້າ ເອົາຂໍ ໂອ້ ຂໍນີ້ເດີ.
ໂດຍ ເອົາໂລດເນາະ.
ເອົາໂລດນະ ຕອບໃຫ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ເພາະວ່າ ໂອ້ ແບບຈິ້ມເກືອນຳເນາະ ບ່າວຈິດເນາະ. ໂອ້ ຄືແບບ ຄັກອີ່ຫຼີ
ຊ່ວງນີ້ແບບຢາກກິນສົ້ມໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ທ້ອງແທນເມຍຈັກບ່າວຈິດ.
ແຕ່ວ່າແມ່ນຈັກ
ເນາະ ບ່າວຈິດເຫິງບໍ່ໄດ້ຊິມີອັນ ໂອ້ ລູກນ້ອຍມາໃຫ້ອັນແມ່ຍ່າອຸ້ມນີ້ ມາໃຫ້.
ພ້ອມ ຍັງບໍ່ພ້ອມ ບ່າວຕ້າກໍ ໂອ້ ຄິດວ່າເປັນໝາກກ້ຽງ ຫຼືວ່າໝາກສົ້ມນີ້ ໂອ້ຍເນາະ ຄັກແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ພ້ອມເນາະ. ໂຢເນາະ ເພາະວ່າ ແມ່ນໆ ແບບເບິ່ງແຕ່ເກົ່າໃບໝາກນາວນີ້ມັນຊິຫອມໆກວ່ານີ້ ໂອ້
ແຕ່ວ່າໃບມັນຈະເປັນແບບນີ້ເນາະ ບ່າວຕ້າເນາະ. ແມ່ນໆ ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິແກະໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ມັນເປັນໝາກນາວອີ່ຫຍັງເນາະ ບ່າວຕ້າ ແບບນີ້.
ໂດຍ ໂອ້ຍ ອັນແບບໝາກນາວກາບບາງໆເດ້ ບ່າວຈິດ ໝາກນາວຂຽວໆນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ບ່າວຕ້າຄິດອອກແລ້ວ
ຄິດວ່າເປັນໝາກກ້ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແບບເພິ່ນກິນທັງກາບເລີຍ ຖ້າແບບເພິ່ນແກ່ແລ້ວນະ.
ຢ່າຕົວະບ່າວຈິດນະ ບ່າວຕ້າ.
ອີ່ຫຼີເນາະ ເຫັນເພິ່ນຊົ່ວແລ້ວກໍຫຍ້ຳກາບເລີຍ.
ໂອ້
ກາບໝາກນາວນີ້ເປັນສະໝຸນໄພເດ້ບ່າວຈິດ.
ໂອ້ຍ ບ່າວຈິດຊິໄດ້ກິນແນ່ເນາະບັດນີ້.
ເອົ້າ ແບບດີທ້ອງເດ້.
ແມ່ນໆໆ
ມັນຕັດກັນເດ້. ທາງໃນເພິ່ນນີ້ຊິມີລົດຊາດສົ້ມ ເຮັດໃຫ້ເຈັບທ້ອງ ແຕ່ເປືອກເພິ່ນນີ້ອາດຈະເປັນຢາໄດ້ບ່າວຈິດ.
ຈັກເພິ່ນໃຫ້ບໍ່ໃຫ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເລີຍບ່າວຈິດກໍໄດ້.
ກິນເລີຍເນາະ.
ກິນນຳບໍ່ລະ?
ໂອ້ເນາະ ກະຊີມເບິ່ງຢູ່ ມານຳກັນ ໂດຍນະ ແຕ່ຊິໃຫ້ບ່າວຈິດກິນກ່ອນຈັກ 3 ວິ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຖ້າແບບມັນເບື່ອກະບ່າວຕ້າກະລອດເນາະ.
ຄົນລະເຄິ່ງ ຄົນລະເຄິ່ງ. ຫຍອກ ບ່າວຈິດຄືເປັນໜູທົດລອງແລ້ວບ່າວຕ້າ. ໂດຍ ສົ້ມ ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ.
ສົ້ມຫຼາຍນ້ອງຫຼ້າ.
ສົ້ມບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເງິນເຮົາ.
ບ່າວຕ້າຂໍຊີມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ກໍຢາກໄດ້ທີ່ເຄີຍມາເຮົາເລີຍ.
ໂດຍ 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 ສົ້ມຫຼາຍເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຄືສົ້ມເດ້ ມຶງແນ່ພີ່ນ້ອງ ລົກໆເນາະບ່າວຕ້າ.
ຖ້າກິນສົ້ມບໍ່ຫຼັບຕາເພິ່ນວ່າບໍ່ແຊບນະ.
ຖືສະແດງວ່າແຊບບໍ່ບ່າວຕ້ານີ້?
ຢາກອີກເດ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໃຫ້ກິນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ເຮັດຄືຂອງຕົວເອງເລີຍເນາະ ບ່າວຈິດຢາກອີກບໍ່. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີຫຼ້າ ລືມແລ້ວນີ້.
ນ້ອງດາ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີໄຫມ? ສະບາຍດີ ຈື່ບໍ່ເດີ? ສະບາຍດີເນາະ.
ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດ ກິນເຂົ້າໄດ້ນ້ອງດາຮະ?
ກິນແລ້ວບໍ່?
ບ່າວຈິດກັບບ່າວຕ້າ ເບິ່ງ
ກິນແລ້ວ.
ກິນແລ້ວເພິ່ນນະ.
ສີໜ້າເພິ່ນຊິເປັນຈັ່ງໃດ? ເພິ່ນວ່າເດັກນ້ອຍນີ້ຂີ້ຕົວະບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງ.
ຕົວະບໍ່ເປັນບໍ່?
ດຽວຊິໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນກິນເນາະ ວ່າຊິຫວານຫຼືສົ້ມເນາະ. ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ດົມ ເຮົາວ່ານະດົມ.
ໃຫ້ເພິ່ນ ອັນນ່າ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍກິນແບບພິສູດຄວາມຈິງເລີຍນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເນາະ ບ່າວຈິດເພິ່ນກໍຫາແນວມາເຮັດເດ້ເນາະ.
ເອົານ້ອງດາ ຂອບໃຈກ່ອນ ຂອບໃຈ. ແລ້ວກໍອວຍກ້ອງໄປຫາອັນນ່າ ເອົາອວຍໜ້າໄປຫາກ້ອງເດີ ວິທີກິນ ເປັນຈັ່ງໃດ? <laughs> ແຊບບໍ່ນ້ອງດາ?
ຕົ້ມ
ສ່ວງເມົາເລີຍແມ່ນບໍ່? ສ່ວງເມົາເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ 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 ເອົາ ບ່າວຕ້າກິນບໍ່?
ກິນໂລດເນາະ ບ່າວຈິດມັກທ້ອງແທນເມຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ອຶບ
ຖືວ່າ
ເນາະ ແจ๋ວແມ່ນບໍ່?
ສຸດຍອດຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະ ບ່າວຕ້າແນະນຳເພິ່ນແດ່.
ຮະ?
ຫຼາຍຄັບ
ຫຼາຍເນາະ <laughs> ແນະນຳໃຫ້ໄດ້ແບບໂປຣໂມດໃຫ້ເພິ່ນຂາຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ຂາຍໄດ້ເນາະ <laughs> ບ່າວຈິດວ່າເນາະ. ກະອັນນີ້ນະ ຖືວ່າເປັນໝາກນາວເປືອກບາງໆ ຂຽວໆນັ້ນ ເພິ່ນບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເອີ້ນໝາກນາວໄປຫຍັງເນາະ.
ຕົ້ນກໍໃຫຍ່ໆເນາະ ບ່າວຕ້າ.
ໂອ້ ບ່າວຕ້າເຫັນໂຕສຸກມາແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ນາ ບ່າວຕ້າເອີຍ.
ໂຕສຸກນີ້ມັນຊິຫວານຢູ່ບໍ່ນີ້ເນາະ? ບ່າວຈິດຄິດວ່າມັນຊິຫວານຢູ່ບໍ່?
ລອງບໍ່ ບ່າວຕ້າ ຢາກລອງບໍ່?
ໂອ້ຍ ເນົ່າກໍມັນຍັງເປືອກ ທັງໂຕນັ້ນບໍ່ເນົ່າກໍມີ.
ເອົາ ເນົ່າແລ້ວບ່າວຕ້າ. ຂ້າງບໍ່ນັ້ນນຳພີ່ນ້ອງ.
ອັນເນົ່າບໍ່ໄດ້ກິນ.
ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກກິນເຂົ້າ.
ຢາກກິນເຂົ້າບໍ່?
ກິນສົ້ມກໍແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເນາະ.
ສາເຫດທີ່ບ່າວຈິດຊວນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມານີ້ ຢາກກິນເຂົ້າແດ່ພີ່ນ້ອງ.
ຢາກກິນເຂົ້າບໍ່? ແບບຢາກ ແບບຖ້າເປັນໄປໄດ້ ຢາກຂໍກ້າ ຢາກຂໍກ້າງານຳມັນເພິ່ນເມືອປູກ ກິນໂລດແລ້ວເນາະ ຜູ້ທີ່ວ່າທ້ອງແທນເມຍນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຕ້າບໍ່ໄດ້ທ້ອງເນາະ. ໄປ ໄປ ໄປ.
ສົ້ມດີເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ໝາກນາວນະ ລົກໆເນາະ ມັນກະ
ໄປໄດ້ເງິນເຮົາ.
ແມ່ນຫຍັງ? ໄປ ໄປ ມາພີ້.
ເປັນຈັ່ງໃດເຮືອນນະ ຮົ່ວບໍ່? ຮະ?
ຮົ່ວຄືກັນ.
ຮົ່ວບໍ່? ນອນໃສດຽວນີ້? ນອນຕາລ່າງບໍ່ດຽວນີ້? ເອີ ນອນຕາລ່າງບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດກິນເຂົ້າໄດ້? ເບິ່ງໆ ນະບ່າວຖາມນີ້ຮະ ຊື່ພາຄິນບໍ່? ຊື່ຫຍັງເກາະ?
ຊື່ລິຄິດ.
ລິຄິດເນາະ ຊື່ນ້ອງລິຄິດ ອາຍຸເທົ່າໃດ?
8 ປີ.
ເອົ້າ ຊ່າງວ່າແທ້ ເບິ່ງໆ ຊິຕົວະອັນນ່າລະບ່າວໄດ້ນີ້. ແຕ່ກີ້ນະ ອັນນ່າ ຄືວ່າ 10 ປີ ບັດລະບ່າວໄປຖາມແມ່ວ່າ 6 ປີ ບັດນ້ອງບັດເວົ້າບັດນີ້ວ່າ 8 ປີ ບັດນີ້ກໍໄດ້ ຄືຫຼາຍອາຍຸແທ້?
6 ປີ.
6 ປີບໍ່ບັດນີ້?
ເອີ.
ແມ່ນ ໂອເຄແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືອັນນ່າ ຊິປະມານນີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວຈິດກໍຄືຊິໄດ້ <laughs> ຂໍຕົວປິດຄລິບເນາະ. ໂອເຄເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຈິດກໍໄດ້ຖາມບ່າວຕ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືອັນນ່າ ມີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍໆຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄອມເມັນເນາະ ຄອມເມັນມາທາງອັນນ່າຊ່ອງຂອງບ່າວຈິດເນາະ ກໍຄືຢູ່ໃນຄລິບຂອງບ່າວຈິດນັ້ນແຫຼະ ມື້ບຸນບັ້ງໄຟເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ບຸນບັ້ງໄຟອັນນ່າ ມື້ນັ້ນແຫຼະ ກໍຫຼາຍໆຄົນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນກໍສົງໄສພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເປັນຫຍັງເນາະ ຄືຕ້ອງຫວ່ານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງຫວ່ານເຂົ້າສານຖິ້ມນະ ວ່າໄດ້ກໍໄດ້ ກໍບ່າວຈິດມາຖາມບ່າວຕ້າ ກໍຄືຮູ້ໆແຫຼະເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍທາງອັນນ່າ ວ່າໄດ້ກໍເປັນຄວາມເຊື່ອເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນຄວາມເຊື່ອຂອງອັນນ່າຊາວບ້ານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຫຼາຍໆຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືອັນນ່າ ມີອັນນ່າງານແຫ່ບົດແຫ່ບວດນະ ຄືເຂົາເຈົ້າເນາະ ຕ້ອງອັນນ່າ ເອົາເຂົ້າສານມາ ແລ້ວກໍອີງຕາມປະເພນີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫວ່ານໄປ ແລ້ວກໍທຳບຸນທຳທານໃຫ້ກັບສັດສາວາສິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມີນົກເນາະ ມີໄກ່ແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຈິກກິນເນາະ ຄືວ່າໄດ້ກໍທຳບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຕາມຮີດຄອງປະເພນີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືອັນນ່າຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນເນາະ ນັບຖືກັນມາ ແລ້ວກໍທຳກັນມາຕັ້ງແຕ່ເນີນນານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຈິດກໍເກີດມາແລ້ວກໍເຫັນແລ້ວດອກເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືຫຼາຍໆຄົນເນາະ ກໍຄືຊິຮູ້ຢູ່ດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າໜ້າຊິເຄີຍແບບວ່າເຄີຍຮູ້ແລ້ວກໍເຄີຍອັນນ່າ ເຄີຍເຫັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກະມີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍໆຄົນກະອາດຊິຍັງບໍ່ຈັກເນາະ ແຕ່ກະມື້ນີ້ບ່າວຈິດກະໄດ້ມາເນາະ ໄດ້ມາອະທິບາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ມາອະທິບາຍໃຫ້ກັບອັນນ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຮູ້ໃຫ້ຊັດເຈນເນາະ ກໍຄືເປັນຮີດຄອງປະເພນີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ເຮັດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຫຼາຍໆຄົນເນາະ ຫຼາຍໆແບບຄືຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນພາເຮັດພາທຳ ກໍຄືລູກຫຼານເກີດໃໝ່ໃຫຍ່ລຸນ ກໍຄືຕ້ອງໄດ້ເຮັດນຳແບບຮີດຄອງປະເພນີນີ້ແຫຼະ ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍໂອເຄເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ຈັ່ງໃດກໍບ່າວຈິດກໍຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວປິດຄລິບເນາະ ແລ້ວກໍຕ້ອງກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຈິດເນາະ ແລະກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຂອງບ່າວຈິດ ບ່າວຈິດກໍກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆ ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ທ້າຍນີ້ບ່າວຈິດກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.